สวัสดีครับพบกับเกม Seven Knights สอง นะครับ วันนี้ไม่มีอะไรมากครับ แค่ตัดคลิปมาจากไลฟ์สด ก็ให้ทุกคนที่อยากดูเป็นคลิปสั้นๆนะครับ ตัดในช่วงที่ผมได้สุ่มคลิปมานะครับ ว่าวันนี้ผมสุ่มไปสองตู้จะได้อะไรบ้างครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าครับ ไป ตอนนี้ผมเตรียมมาแล้วครับ นี่เลย แล้วก็ ตัง <laughs> หมดไป สองพัน บาทนะครับ สองพันสามร้อยสี่สิบ เพราะว่าทางอ่า Easy Card นะครับ ได้มีการลดราคาจาก สองพันห้าร้อย เหลือแค่ สองพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ไอ้สี่สิบ บาท ตอนนี้ถ้าใครจะเติมนะครับ มาถูกมากเลย แนะนำว่าให้มาเติมทางร้าน Easy Card ถูกปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าใครจะเติมแพ็คหาคริสตัวใหม่ที่เพิ่งมานะครับ ก็ได้ตอนนี้ราคาลดค่อนข้างต่ำมากๆเลย ลองไปเติมกันได้นะครับ ผมจะสุ่ม ถ้าได้นะครับ ถ้าได้แล้วผมจะเอาไปสุ่มตู้พิเศษอีกพิเศษอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งมันจะได้ เอ่อเจ้าตัวนี้มาด้วยครับ เผื่อมันออกแบบหลุด rate อะไม่ใช่ไม่ได้ตัวนี้นะหมายถึงหมิงไม่เอาหรอก คือคืออยากให้มันหลุด rate เอานะครับ หวังว่าจะได้ตัวอื่นแทน นะครับ ถ้าได้มาก็ไม่เป็นไร ผมจะเอาหมิงไปอยู่ในคอลเลกชันของผมแทนนะครับ เพราะว่าน้องน่ารักมาก อ่ะ แต่ถ้าผมยังไม่ได้คริสแล้วก็เราก็ต้องทำใจนะฮะ เราจะไปสุ่มตู้ธรรมดาเผื่อจะออก อ่ะ เดี๋ยวไปลุยกันเลยดีกว่าครับ บอกว่าวันนี้ผมจะได้ตัวละครมาตามที่หวังนะ แล้วก็ไม่ ไป rate สุดท้าย <laughs> ไปเลยครับผมคริสเทียหน้าสุ่มอยู่ครับ ติด tier อยู่แล้วไป เดี๋ยวผมขอเปิดเพลงก่อนอย่างแรกฮะ มา ผมพร้อมแล้วที่จะเข้าสู่ช่วง ขนตูดลุก เอาละครับ วันนี้ผมจะสุ่มไป สองหมื่น แบบเต็มๆ ถ้าได้มา อย่างที่บอกเมื่อกี้ผมจะไปทุกพิเศษนะครับ ไปลุยกันเลยโป้ง โรแรก โอ้โห โรแรกก็ชาแล้วอะมือ อือหือ เกลือ กดทีหนึ่งนะครับ ข้ามแม่งเลย เขาบอกว่านะครับ ในการสุ่มเนี่ย มันจะมีสูตรอยู่อย่างหนึ่งเว้ย เราสามารถที่จะออก แล้วก็เข้าใหม่ ไม่มีอะไรหรอก มีแค่นั้นแหละนะฮะ แล้วก็กดเลยครับผม ปึ้ง มาหรือเปล่า เออ ทอง อือข้ามแม่งเลยครับ ได้รับจดหมายแล้วเอาจดหมายมาเปิดก่อนเว้ยเอาจดหมายมาเปิดก่อน เดี๋ยว มาครับ ได้สองอันนะฮะ เราจะเปิดเรียกน้ำย่อยทีหนึ่งครับ ปึ้ง หวังว่ามันจะออกแบบว่าหนึ่งโลอย่างเงี้ย ข้ามแม่งเลยครับ โลที่สอง เฮ้ย แตกไปครับ แค่เรียกน้ำจิ้มเสร็จเรียบร้อยหนึ่งสองโล เมื่อกี้เราเปิดไปสองโลก็อีกสองครั้งนะฮะ ไปเลย โลที่สามปึ้ง โอ้โหย มาปะล่ะ มาปะล่ะ มาแต่ฟ้า หลุดเลทก็ไม่มา ข้ามเลยครับ เหลือ หมื่นเก้าแล้ว ต่อเนื่องครับผม กดเข้าออกทีหนึ่งเพื่อเป็น สิริมงคลครับ ไป มาเลย เฮ้ย ไอ้เหี้ยแตก โอ้ my god ไหนลองกดแบบนี้ดิ โอ้โห ถามจริง โอ้โห ใช่เลย เข็มดีที่แท้ถูไปฮะ <laughs> ทำไมไปไวจังวะห้าสิบโล ไวจังวะ เหมือนจับวาง เอาครับไปที่หมื่นเจ็ดแล้วตอนนี้เพชรที่เหลือกดสับจอก่อนครับ กด แล้วก็สับไปมาทีหนึ่งเพื่อ อ่ะ จะได้ไม่หลุดเลนฮะ ไป ปึ้ง เฮ้ย ไปดูอีกช่องฟาร์มได้ ไอ้ฟ้าแดง ได้คริสเลยเหรอ ไม่เห็นจะออกเลยครับ ฟ้าไม่ออก โอ้โห กดต่อเนื่องไปเลย อย่าไปยอม โชคชะตามันจะได้ก็ต้องได้แล้ววะ โอ้โห แตกยับฮะ ยังไม่พอเหรอเนี่ย ยังไม่พอใช่ไหมเพชรมาขนาดนี้ไม่พอใช่ไหม สงสัยแม่งต้องหนึ่งสี่หนึ่งสินะ หนึ่งสี่หนึ่งเหรอ ไม่เอาเว้ย มา โอ้โห <laughs> มาแหละ โอ้โห ทองก็ยังดีได้ทอง ทองแตกแดงไม่ได้เหรอ แตกยับยับไปฮะ กดออกไปเลย อืม อื้อ ยัง ยังนิ่งอยู่ โอ้โห โอ้โห เฮ้ย ฆ่ากูเหอะไอ้เหี้ย รูทพี่แตกไปแล้วร้อยโลเหรอ ร้อยโลเหรออ้าวได้จดหมายมาครับ จดหมายเอาจดหมายมาเปิดด้วย จดหมายมาเปิดด้วย เออห้าชิ้นนะครับ แต่ยังไม่พอเดี๋ยวเราลองเราไปรวมจดหมายทีหนึ่งฮะ กดต่อไม่รอครับ ปึ้ง อะไรวะเนี่ย โอ้โหไม่แตกแดงเลย ไม่แตกแดงเลย อืมเข้ม เข้ม เดี๋ยวเดี๋ยวเราเอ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 าตั๋วไปด้วย เอาตั๋วไปด้วย เอาตั๋วไปด้วย ไม่ไหวละ เฮียหนึ่งสี่หนึ่งก็มาจริงว่ะวันนี้ หนึ่งสี่หนึ่งเลยเหรอ วันนี้ rate ถูกใช่ครับ วันนี้ rate ถูกมาก ใครจะเติมนะ ก็จัดเลยฮะ วันนี้ rate สอง rate สามพันสองร้อยนะครับ เหลือแค่สองพันสามร้อยสี่สิบบาทนะฮะ ถ้าใครจะเติมร้าน Easy Card ไปเติมกันได้นะฮะ แตกกระจายเลยว่ะปึก ยังไม่พอ อือ ไปฮะ ต่อเนื่อง โอ้มันเลยกึกโลนี้ต้องได้แหละร้อยโลนะฮะ ไป เอ้า พระเจ้า นี่มันอะไร โอ้โห โอ้โห แตกแดกก็ไม่ได้ พี่จำ เนอแล้วนะ เนอแล้วนะ เสียงมึงเนอนะ ต่อเนื่อง โอ้โห <laughs> เติมไปแพ็คเดียวครับ เติมไปแพ็คเดียวเท่านั้นแพ็คเดียวได้สองหมื่น ยังแตกอยู่ ที่กูเติมไปเนี่ยเติมอะไรไปวะเนี่ย โอ้ โอ้โห ฝาตัวเดียว ไป ยังยังไม่มาอีก ยังไม่มาอีก โอ้โห มันเป็นยังไง จะหนึ่งสี่หนึ่งแล้ว <laughs> นี่ตั้งแต่ศูนย์เลยนะ โอ้โห ไปต่อฮะ เฮ้ย นี่ไง มาแล้ว มาปะใช่ปะใช่ปะใช่ปะ ไปเลยครับ คิด คิด แต่ไม่ถึง โอ้ไม่ใช่ มา ผู้ชาย เฮ้ย มาดิ มาดิ การันตีหรือเปล่าไม่จำไปได้ <laughs> สุ่มเลย
อ๋อ
สุ่มเพลินไปหน่อยฮะ
สวัสดี
มาแล้วครับทุกคน อ้าว
สรุปตัวนี้สักหน่อยนะครับ เมื่อกี้ผมสุ่มไปนะครับ มันมีการเด้งหลุดนะครับ เพราะว่าผมเพิ่งเติมจากร้าน Easy Card มา แล้วก็เขากำลังลบแคสอยู่ก็เลยเด้งหลุดไปนะครับ แต่จริงๆตัวนี้ผมได้สองตัวเลยนะครับ บอกเลยว่าโคตรแจ่มเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูคลิปกันต่อครับ ไปเลย
ไปเดี๋ยวไปสุ่มตู้ต่อครับยังไม่หมดเพชรผมยังมีอยู่เพชรผมยังมีอยู่ยังไม่หมดแค่นี้ อะไรเขาเข้าไปเติมให้คนอื่นครับโอเค ได้แล้วครับอย่างน้อยก็สบายใจใช่ไหมเออดีดีดีเปิดเพลงเดิมเลยละกันนะฮะ ไปต่อเนื่องครับผมชีวิตผมยังไม่จบแค่นี้ครับยังมีการเดินทางต่อเนื่องและไปต่อที่โลครับผมเอาให้มันหนึ่งสี่หนึ่งไปเลยตู้นี้ ก็หวังว่ามันจะออกแบบไวที่สุดนะฮะ โอเค กดเข้าออกทีนึงฮะ ไปสับตู้ก่อนสับตู้สับตู้แล้วก็ขึ้นลงขึ้นลงซ้ายขวาขึ้นลงซ้ายขวาใช้สูตรครับไป ยังยัง เติมไปแพ็กเดียวนะครับเป็นแพ็กเอ่อสามพันกว่าบาทนะฮะถ้าเติมมิสการเหลือแค่ สองพันสามร้อยสี่สิบบาทซึ่งเป็นแพ็กของระดับยากนะฮะผ่านด่านระดับยากโอ้เราได้ของเอาได้สุ่มระดับ เอส มาว่ะจดหมายรับเลยครับเอาการ์ดแม่งมาสุ่มก่อน ไปฮะตู้นี้เลยหนึ่งสองสามไป เฮ้ยยังแตกอยู่ เออมันเป็นยังไง ไม่ต้องเก็บแล้วพี่เก็บไว้ทำไม นี่ไง แตกต่อเนื่องครับแตกแบบต่อเนื่อง โอ้โห เพื่อมันหลุดเลทตัวใหม่ไงเข้าใจป่ะ อ่ะ นะครับจะหมดแล้วครับ จะหมดแล้วครับ โอ้โหการันตีจริงๆนั่นแหละ อือการันตีไม่มีจุด สุ่มอีกสามโลไปครับ ไปเอา โอเคสุ่มแค่สามโลพอนะ สามโลเราไปแลกจากร้านค้าด้วยดีกว่า กลัวจะได้ไม่เปลืองเพชรนะฮะ
アイテムを交換しないといけないわ。
ไหนวะ นี่ไงมีหนึ่งอัน
少し見ていきませんか。
มีไหม
これからもごひいきに。
มี
มีตรงไหนให้แลกอีก เหมือนจะไม่มีละ โอเค เราสุ่มอีกสองรอบ สามรอบ <coughs> สามรอบ สี่รอบ มา แบบขอหลุดเลทเป็นดูดี้แสงไปครับ หลุดเลทเป็นดูดี้แสงไปค่ะ มา มา ดีแสงไป แสงไป ฟังเสียง หนึ่ง สอง ปั๊บ
俺は帰ってきた。
โอ้สไปแน่ๆเลยอ่ะ ว้าว What the fuck
生まれ変わった。
โอเคครับ เป็นยังไงบ้างสำหรับการสุ่มตัวละครใหม่ที่เป็นคริสนะครับสองตู้เลยอ๋อก็โอเคก็คริสได้สองตัวนะครับ แล้วก็ได้สไปซ์ตัวหนึ่งอ่ะเดี๋ยวคลิปหน้านะครับคริสผมจะรีวิวให้อีกทีหนึ่งยังไงก็ฝากกดไลค์ติดตามด้วย พบกันในในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย